พระราชประวัติพระพันปีหลวงราชินีแฟชั่นดวงใจของคนไทยและรเก้าจึงขอพาผู้อ่านร่วมย้อนความทรงจำตั้งแต่เป็นคุณหนูสิริกิติ์จนได้ครองตำแหน่งราชินีของแผ่นดินคู่บุญบารมีรัชกาลที่เก้าก่อนจะมาเป็นพระพันปีหลวงในปัจจุบันชีวิตของสตรีท่านน่าสนใจไม่น้อยมาอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถและหม่อมหลวงบัวกิติยากรได้กลายเป็นบิดามารดาของพระธิดาองค์แรกนามว่าหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์โดยพระองค์มีชื่อเล่นน่ารักว่าสิริสิริกิติ์มีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งกิติยากรโดยสิริกิติ์เกิดที่จังหวัดพระนครณบ้านของพลเอกเจ้าพระยาสานุประทับประพัฒน์ผู้เป็นตา พระพันปีหลวงผู้ต้องห่างบ้านแต่เล็กช่วงพระราชสมภพของพระพันปีหลวงเป็นช่วงที่ประเทศไทยเพิ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองและพระบิดาต้องเดินทางไปเป็นทูตประจำที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทำให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ต้องอาศัยอยู่กับตาและยายที่ประเทศไทยก่อนที่ครอบครัวจะได้กลับมาพร้อมหน้าที่ไทยเมื่อสิริกิติ์มีอายุได้สอง ขวบ พระพันปีหลวงอดีตเด็กราชินีผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นนักเปียโนเมื่อสิริกิติ์มีอายุได้สี่ขวบได้เริ่มเข้าเรียนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนราชินีปากคลองตลาดก่อนจะย้ายไปเรียนประถมและมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียคอนแวนต์โดยความฝันของเด็กหญิงสิริกิติ์วัยเด็กคือการได้เป็นนักเปียโนที่มีชื่อเสียง รักแรกเกลียดที่ปารีสของพระพันปีหลวงพระพันปีหลวงวัย สิบสี่ ปีต้องเดินทางพร้อมครอบครัวไปพำนักที่ประเทศอังกฤษก่อนจะย้ายไปอยู่ที่ฝรั่งเศสโดยหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ยังคงมุ่งมั่นที่จะสอบเข้าเรียนโรงเรียนดนตรีที่ฝรั่งเศสและอยากจะเป็นนักดนตรีอย่างแน่วแน่เช่นเดิม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สิริกิติ์ได้พบกับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้รัชกาลที่เก้าเป็นครั้งแรกที่ประเทศฝรั่งเศสเนื่องจากพระองค์ติดตามคุณพ่อไปรับเสด็จจนได้รู้จักและคุ้นเคยกันต่อมาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ประสบอุบัติเหตุที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สิริกิติ์และน้องสาวหม่อมราชวงศ์บุษบาก็มีโอกาสได้เยี่ยมไข้และดูแลจนกระทั่งหาย หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เคยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ารัชกาลที่เก้าคือรักแรกเกลียดเพราะการนัดพบกันครั้งแรกรอเก้าไปสายกว่าเวลานัดหมายมากแต่คู่แล้วไม่แคล้วกันเพราะในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สมเด็จพระราชินีหรือสมเด็จย่าก็ได้มั่นหมายสิริกิติ์แก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ พระพันปีหลวงวัยสาวผู้สำเร็จราชการและแฟชั่นไอคอนเมืองไทยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีได้ขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกผนวด ดังนั้นจึงได้เฉลิมพระยศเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองในแผ่นดินรัตนโกสินทร์ที่มีพระบรมราชินีนาถต่อท้ายชื่อ พระพันปีหลวงเมื่อครั้งเป็นราชินีทรงเป็นราชินีที่มีความสามารถก่อตั้งโครงการพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือประชาชนมากมายเป็นที่รักของประชาชนชาวไทยทุกหัวระแหงและยังเป็นคู่พระราชหายของรัชกาลที่เก้าอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีใบหน้าที่งดงามการแต่งกายออกงานแต่ละครั้งของพระองค์ก็ยังงดงามล้ำสมัยแม้จะใช้ผ้าไทยทั้งตัวเรียกได้ว่าพระพันปีหลวงคือแม่ของแผ่นดินที่มีความสามารถรอบด้านแท้จริง